สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทางช่อง น้องตีนแม่แอนวันนี้ไม่ไปไหน วันนี้ไม่ไปไหนอยู่ที่บ้านแดดร้อน ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้ อากาศมันร้อนผิดปกติค่ะ วันนี้อยู่บ้านกันก่อน อยู่บ้านกันก่อนกินปูแต่ไม่ใช่ปูทะเลนะคะปูนาปูนาค่ะปูนาตัวใหญ่ๆ จะลองดู ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากขาจะใหญ่มากค่ะ อยู่บ้านกินปูก่อนวันนี้ อากาศร้อนร้อนน่าเป็นห่วงค่ะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ออกข้างนอกรู้สึกว่าอากาศ ร้อนไม่ไหวค่ะ ท่านผู้ชมรักษาสุขภาพตัวเองหรือว่า อยู่ในห้องแอร์เย็นๆอยู่พัดลมเย็นๆไปก่อนค่ะกลางวันแดดร้อนมากเลย แดดร้อนมากจริงๆวันนี้แม่แอนอยากกินปูแต่มันเป็นปูนานึกอยากจะกินก็เลยเอามานึ่งนึ่งแล้วจะมากินกับขนมจีน ยำขนมจีน จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ปูนาค่ะปูนา ปูนาปูทุ่งนา ปูทุ่งนาแต่เห็นมันตัวใหญ่ แม่แอนสั่งซื้อมากินลองดูว่ามันจะ เป็นยังไง มากินกับขนมจีนมากินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มมะนาวน้ำจิ้มเปรี้ยว น้ำจิ้มเปรี้ยวเราจะกินได้ไหมแข็งมากค่ะ แข็งมาก อยากลองดู อร่อย อร่อยอร่อย กินขนมจีนทำเยอะๆเนี่ย แต่ไม่รู้จะกินหมดหรือไม่หมดคงไม่หมดหรอกเพราะว่าวันนี้นึกอยากจะกิน ใช้มือเลยค่ะใช้มือ ใช้ส้อมคงไม่ไหวยาว ใช้มือนี่แหละ กินแบบพื้นบ้านเราเลยอร่อยดี แดดร้อนๆนั่งกินอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ มีอะไรก็กินนั้นแหละ วันไหนอากาศไม่ร้อนเราก็ค่อยออกข้างนอกกันไปเที่ยวเล่นไปชมนู่นชมนี่ตาม วัดตามบาร์ตาม ห้างตามร้าน มันก็พอกินได้ค่ะ นี่ตัวช่วย ร้อนมากขนาดแอร์ยังเอาไม่ไหวค่ะ แอร์ยังจะรับไม่ไหว ค่าไฟแต่ละเดือนมันก็ต้องแพงมันเป็นธรรมดาค่ะ อากาศมันร้อน เราจะไม่ใช้แอร์ไม่ใช้ไฟมันอยู่ไม่ได้ มันจะมีมัน อยู่ข้างในมันจะไม่เหมือนปูทะเลค่ะ ปูนาเนี่ยมันจะ อยู่ในตัวอยู่ในกระดองมันจะออกมีมัน แต่ไม่มีไข่ค่ะ ไม่มีไข่ช่วงนี้ไม่มีไข่ ไม่มีไข่ ไม่มีไข่ ช่วงนี้มันไม่มีไข่ แต่กลิ่นมันจะไม่เหมือนกันค่ะ กับปูทะเลคือ ปูนาก็คือปูนามันก็จะเป็นกลิ่น ไข่กลิ่นมัน กลิ่นปูทะเลก็กลิ่นของปูทะเลอันนี้ปูนามันจะออกกลิ่น คือไม่เหมือนกันค่ะ เยอะๆก็คงกินไม่หมด แต่ซื้อมาที่บ้านมันเยอะก็เลย นึกอยากจะกิน ขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ ขาปูนาใหญ่ขนาดนี้ ซื้อมาแม่แอนก็มานั่งดูอยู่ขาปูนามันใหญ่ขนาดนี้เหรอ ก็เพิ่งจะเคยเห็นก็เลยเนื่องอยากจะกิน คิดว่าใส่พริกน้อยๆก็ยังเผ็ด ยังเผ็ดเผ็ดอดทน ก็อยากกิน นึกอยากกิน ใช้มือเลย อยากกินเผ็ดๆหน้ามืดตามัว อากาศร้อน อากาศมันร้อน กินไปกินมาคิดว่าจะไม่เผ็ดเผ็ดเลย น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มมะนาวอร่อยเลย ไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะใส่ตู้ เยอะเกิน สำหรับคลิปนี้ เราก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า เผ็ดแล้วเผ็ดเหลือเกิน หยุดแค่นี้ก่อน ที่เหลือก็คงจะเก็บใส่ตู้ เอาไว้ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ